ตัวเราเองรู้สึกโชคดีเลยอะไรอย่างเงี้ยที่แบบได้รับความรู้สึกเหล่านี้อะไรเงี้ยจากเขาอะไรเงี้ยเราไม่จำเป็นจะต้องป่าวประกาศให้คนทั้งโลกรู้หรอกว่าเขาแบบเราดูแลเขาได้ดีแค่ไหนให้ภาพเนี่ยมันเห็นดีกว่าว่าเราสามารถดูแลเขาได้ดีแค่ไหนแล้วจะทำให้โลกทั้งใบเนี่ยอิจฉาเขาได้ยังไง
อยากให้โอบอธิบายว่า moment ที่มีเขาอยู่ข้างๆมันเป็นยังไง มันถึงได้เป็นคำคำนี้ออกมาถึงต้องจดไว้
ก็จริงๆแล้วเอ่อมันเป็น มันเป็นความรู้สึกมากกว่ามันเป็นความรู้สึกที่ทำให้รู้สึกว่าโห โชคดีจังเลยอะตัวเราเองรู้สึกโชคดีเลยอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าได้มีโอกาสแบบ ได้รับความรู้สึกเหล่านี้อะไรเงี้ยจากเขาอะไรเงี้ยใช่ครับถ้าเป็นอธิบายเป็นเอ่อ เป็น action ต่างๆอะไรโอบว่าอาจจะแบบ เยอะมากเลยโออธิบายไม่ถูกเหมือนกัน
เหมือนกันใน เอ็ม วี ใช่ไหมที่แบบเราเอามาใส่
ใช่คือโอพยายามจะจำลองสถานการณ์ว่าเฮ้ยในเมื่อวันหนึ่งคุณอยากจะรู้เรื่องว่าผมอยู่กับแฟนเป็นยังไงหรือว่าผมอยากจะแบบว่าวันหนึ่งผมมีแฟนผมจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ผมก็เลยลองให้คุณเปรียบตัวเองดูว่าถ้าวันหนึ่งคุณได้เป็นแฟนผมขึ้นมาเนี่ยผมจะทำอะไรให้คุณแล้วก็ทำไงให้โลกอิจฉาคุณได้บ้าง
อย่างตอน อย่างตอนท้ายมันเป็นคลิปที่ฟางเป็นคนถ่ายหรือเปล่าถ่ายโอบ
มันเป็นคลิปใช่ครับมันเป็น footage จริงๆครับมันเป็น footage จริงๆที่เราไปถ่ายจากที่ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมจริงแล้วเราจะ เกรงว่าเราจะไม่ได้ใส่เข้าไปครับแต่สุดท้ายแล้วพอมาดู เอ็ม วี ไปแล้วรู้สึกว่า อ่ะใส่เข้าไปก็ได้ใช่ใช่
อย่างความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นจากในเนื้อเพลงเราว่าเคยบอกกับเขาตรงๆแบบนี้มั้งไหมว่ารู้สึกอิจฉาตัวเองเหมือนกันนะ
ผมพูดครับผมบอกตลอดครับหมายถึงว่าคำในเนื้อเพลงครับผมยังเอาคำที่ผมพูดกับเขาอะใส่ลงไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
เขาม้วนผมมะ
อะไรนะครับ
เขาม้วนผมไหม
เขาม้วน
เขา
แบบนั้นเลยใช่ไหม
ชอบปีหน้ามัน
เขาชอบม้วนเขาเขินไง
ปีหน้ามันออก
ใช่เขาชอบม้วนผม
เออ
เขามีเซตราชาไอ้นี่ไง
ใช
เซต่เออ
ครับผม
เขาเขามักจะบอกว่า
จริงๆระหว่างระหว่างพูดต่อหน้าเขากับที่เมนน่ะอันไหนมัน มันหวานกว่ากัน
พูดต่อหน้าดิใช่ปกติเราเป็นคนเป็นคนทำอะไรเราพูดต่อหน้าอยู่แล้วใช่ครับผม
ยังยังเขินอยู่ไหมกับการพูดอะไรแบบนี้ต่อหน้าเขา
เขินครับ
ยังเขินอยู่
เขินครับเขินอยู่เขินอยู่ทุกวันนี้
แต่มั่นใจว่าเขาตั้งรับได้เขาก็
เขาก็จะตั้งรับได้เขาก็จะ
ม้วนผม
อยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ย
หัวเราะกลบเกลื่อนไปอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ได้
ใช่ครับผมใช่ประมาณนี้
เออเขาเขาบอกว่าโอบดูแลเขาดีมากดูแลดีทุกเรื่องแบบเกินกว่าที่คนอื่นจะคิดไปได้อะไรแบบเนี้ยโอบดูแลเขายังไงบ้าง
อ่า โหจริงๆแล้วมันก็เข้าเพลงผมได้เลยนะครับว่าไม่อยากจะคุยครับผม
เออ
เออ
ไม่อยากจะคุยในที่นี้ก็คือเราก็รู้สึกว่าเราไม่จำเป็นจะต้องป่าวประกาศให้คนทั้งโลกรู้หรอกว่าเขาแบบเราดูแลเขาได้ดีแค่ไหนให้ภาพเนี่ยมันเห็นดีกว่าว่าเราสามารถดูแลเขาได้ดีแค่ไหนแล้วจะทำให้โลกทั้งใบเนี่ยอิจฉาเขาได้ยังไง
เออ
เป็นแบบนี้เนื้อเพลงมันเป็นแบบนี้ก็คือตรงตามคอนเซ็ปต์เพลงหมดเลยครับ
อืม
ใช่ครับ
ความใส่ใจของของเราอ่ะมัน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 มีให้เขาไปแค่ไหนอะโอบ
ผมเป็นคนมี detail มากเลยนะครับผมเป็นคนใส่ใจกับทุกๆคนที่เป็นคนสำคัญในชีวิตผมนะครับผมแล้วก็ผมก็รู้สึกว่าผมก็เป็นแบบนี้มาตั้งแต่เริ่มเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า มันน่าจะเป็นนิสัยแล้วมันก็น่าจะเป็นแบบเอ่อเป็นสิ่งที่เราแบบถูกปลูกฝังมานานอะไรอย่างเงี้ยครับแต่บางครั้งก็อาจจะมีแบบ เอ่อชีวิตดูจริงจังครับแต่สัญชาตญาณอยากติดตลกไปหน่อยครับผม
เออ
มันจะเป็นแบบนี้นิดนึง
มันยิบย่อยไปถึงเรื่องแบบผู้หญิงเล็กๆน้อยๆแบบเสื้อผ้าหน้าผมอะไรแบบนี้ด้วยไหมอะขนาดนั้นไหม
ก็จริงๆเวลาเราเขาเป็นคนที่เอ่อใช้เงินซื้อเสื้อผ้าเก่งครับผมผมก็จะแบบบางทีก็จะมีแบบการแบบปรึกษากันบ้างว่าเอออันนี้แบบนั่นเข้ากันหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออช่วยกัน match ช่วยกันแบบดูว่าแบบเอออันนี้น่ารักไหมอะไรเงี้ย
อืมแต่เสื้อผ้าเขามีแต่ชุดแมวหมดเลยนะ
อ๋อเขาชอบเขาบอกว่าเขาชอบใส่เสื้อหมา
อ๋อใส่เสื้อหมาแล้วเป็น
อ่า
ใช่
ไงบ้างเราพอเราได้เป็นแฟนรู้จักมีห่วงไหมหรือว่ามีแบบเออบางทีก็ใส่เสื้อคนบ้าง
โอเคไหม
เฉยๆมันเป็นสไตล์เขาคือเขาเป็นคนไม่มีตรงกลาง
อ่า
เป็นคนไม่มีตรงกลางเหมือนผมผม
ไม่มีตรงกลาง
อ่า
ไม่มีตรงกลางถ้าน้อยก็คือน้อยเลยถ้ามากก็คือมากไปเลยก็ใส่เสื้อ
อ่า อ่า
oversize เกือบคลุมถึงเข่าก็มี
อ่า
ใช่จะเป็นแบบนั้นเป็นสไตล์การแต่งตัวครับถ้าสมมุติว่าเขาชอบอะไรหรือว่าอะไรก็ เอาเท่าเอาเขาที่เขาแบบโอเค
แสดงว่าเราก็ไม่ติดกับเสื้อหมาของเขา
ผมไม่ติดเลย แต่วันหนึ่งผมใส่ก็เออ
เราจะใส่ด้วยเหรอ
ผมไม่ได้ใส่
เธอหมาเหรอ
อ้าว ก็เห็น
แซวเล่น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 
โอเค
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ